เย่เย่กราเย่ปาปาปา bitch nigga อ่ะเย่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 
กูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ที่รู้รู้มึงเสือกทำไมอ่ะกูรู้ว่ามึงไม่ใจมึงเค้นดูว่ามึงเก่งกับใครอ่ะกูไม่รู้มึงเสือกทำไมอ่ะมึงแค่แพ้มึงควรออกไปแรปกักกักกูไม่ค่อยจะฟังเพลงที่กูทำมันออกจากใจอ่ะทุกวันนี้กูหาแต่ money money กูเอาลงในปาร์ตี้แกงกูก็ running running เมียมึงบอกว่า funny เมียมึงก็คันกีคันกีเธอมาหากูที่นี่มึงไม่มีอร่อยดีที่จะมีใครมาซีเพลงที่กูซ้ำมันออกจากใจมึงไม่รู้มึงควรออกไปกูมีแฟนเป็นกำลังใจเพลงกูมีค่ากว่าสิ่งใดมึงไม่เข้าใจมึงไปไกลๆมึงก็รู้ไม่ต้องการมึงไงมึงแม่งโคตรโง่มึงไปไกลๆไอ้สันนี้แม่งจันไรมึงไม่มีดีอ่ะมึงไม่มีดีอ่ะที่รู้รู้แต่กูไม่ซีกู run the town สมันให้ดีตอนกูหมดคนข้างกูไม่มีกูหาโซหาทำกันทั้งปีแต่แก๊งกูยังไม่ท้อกันสักทีมึงบอกว่าเพลงแรกมันไม่ดีแต่ที่รู้รู้มึงคิดว่ามึงดีหรอดีหรอตอนกูเจ็บกูไม่พบหมอและกูเติมยากันนัดพบกันที่หอและกูไม่ท้อกับไอ้คนที่เหลือขอมึงมันเหี้ยจ้าที่มึงคิดจะฟันหมอ กูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครแต่ที่รู้รู้มึงเสือกทำไมอ่ะกูรู้ว่ามึงไม่ใจมึงเค้นดูว่ามึงเก่งกับใครอ่ะกูไม่รู้มึงเสือกทำไมอ่ะมึงแค่แพ้มึงควรออกไปแรปกักกักกูไม่ค่อยจะฟังเพลงที่กูทำมันออกจากใจอ่ะ
กรากากาปุ้ง บี ที แกงแกงกล้ากล้า